ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ผม อยู่ที่วัดไตรสามัคคี อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งวัดแห่งนี้นะครับมีจุดที่น่าสนใจ ที่ หลายคนมาเที่ยวกันนะครับ ทั้ง ผู้ที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็ต่างจังหวัดนะครับ โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดนะครับจะมีนักท่องเที่ยวมาที่นี่กันมากมาย ที่นี่มีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวเราเข้าไปติดตามชมด้วยกันนะครับ ไปเที่ยวกัน ครับภายในบริเวณวัดนะครับ เมื่อเข้ามาก็จะมีจุด เช็คอิน สวยๆให้ถ่ายรูปมากมายนะครับ นี่ครับด้านหน้าก็จะมีศาล น่าจะเป็นศาลตายายนะครับ ที่ พุทธศาสนิกชนแล้วก็ผู้มี ความศรัทธา นะครับได้มากราบไหว้ขอพรกันนะครับ ไปในบริเวณวัดนะครับ ก็จะมีเสียงเพลง เปิดคลอตลอดนะครับ จุดแรกที่เข้ามาก็จะมี พระพุทธรูป ท่านผู้ชมครับจุดบริเวณด้านหน้า ปากทางเข้าวัดไตรสามัคคี อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็จะเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อพระ ประธานพรนะครับ ก็เป็นที่ เคารพบูชาของพุทธศาสนิกชนทั่วไปนะครับ ที่มาถึงวัดไตรสามัคคีแล้วก็จะมาที่จุดนี้ก่อนนะครับ เพื่อมากราบไหว้บูชาขอพร องค์หลวงพ่อพระประธานพรนะครับ นี่ครับ เป็นองค์พระสีทองครับสวยงามมากครับ ท่านผู้ชมก็สามารถ อธิษฐานขอพรไปด้วยกันพร้อม ๆ กันนะครับ นี่ก็จะเป็นคาถาบูชาขององค์หลวงพ่อนะครับ ท่านผู้ชมครับจุดนี้ช่างก็กำลังปั้น องค์พญานาคนะครับ ที่กำลังพันรอบลูกแก้วหลากสีนะครับ สวยงามมากครับ โทษครับเป็นช่างมาจากไหนครับ
สกลนคร
โอ้จากสกลนครเหรอครับ อันนี้ รับปั้นทั่วไปหรือยังไงฮะ โอ้
ได้หมดครับ
ได้หมดใช่ไหม นอกจากงานปั้นนี้ ทำอะไรอีกฮะ
มีปั้นพระบนศาลา
โอ้ปั้นพระบนศาลา
แล้วก็พระนั่งแล้วก็พระนอน
อ๋อ ที่นี่อย่างนั้นเกาะพญานาคเนี่ยช่างก็เป็นคนทีมงาน ปั้นทั้งหมดเลยฮะ
ไม่ครับอันนี้จะเป็นอีกช่างหนึ่ง
อีกช่างหนึ่งใช่ไหมอ๋ออันนี้แนะนำตัวเองฮะมาจากไหนฮะ จากช่างไหน
สกลนครครับ
จากสกลนครมีชื่อทีมงานไหมฮะ
เป็นเอ็มนิยมศิลป์ครับ
ฝากได้นะครับเบอร์โทร ฮะ
0623525261 ครับ
ครับท่านผู้ชมหรือว่าท่านใดสนใจจะให้ช่างไปปั้น นะครับไม่ว่าจะเป็นองค์พญานาคหรือพระพุทธรูปเนาะก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์ที่บอกไปนะครับ ทีมช่างกำลังปั้นนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมไปด้วยกันนะครับ มีทีมงานทั้งหมดกี่คนฮะ
มีอยู่สองคนนี่
สองคนนี้นะฮะ <laughs> อีกท่านหนึ่งเป็นสุภาพสตรีนะครับ โอ้ฝีมือฮะฝีมือสวยมากนะ ปั้นกัน เพียงแค่ ทีมงานเพียงแค่สองคนนะครับแต่ผลงานที่ออกมาสุดอลังการมาก นะครับ สวยงาม อันนี้อีกกี่วันเสร็จครับ
วันนี้ก็เสร็จ
วันนี้ก็เสร็จใช่ไหมฮะ โอ้ นี่ครับตอนนี้กำลังทำเกล็ดนะฮะ ครับวันนี้เรามาเกาะติดการปั้นองค์พญานาคอย่างใกล้ชิดนะฮะนี่วิธีทำเกล็ดนะ ก็ยังมีเครื่องมือเป็นแฉกๆนะฮะ แล้วพิมพ์ลงไปที่ลาย
เป็นส้อมครับ
เป็นช้อนส้อมโอ้
ครับ
นับว่าเป็นอุปกรณ์ที่ ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายจริงๆฮะ
ไปประดิษฐ์มา
โอ้ประดิษฐ์ทำเองนะครับ เข้าใจทำจริงฮะแล้วก็ออกมาสวยงามมากฮะนี่คือการทำเกล็ดพญานาคนะครับที่หลายท่านอาจจะไม่ทราบความจริงนะครับ ทำมาจากช้อนส้อมนะครับ โอ้โหนี่ฮะ คือบางอย่างไม่มีอุปกรณ์นะฮะเราต้อง รู้จักประดิษฐ์คิดค้นทำจัดทำขึ้นมาเองใช่ไหมฮะช่าง
ครับผม
ฮะ แล้วก็สำคัญว่า ทำออกมาแล้วเนี่ย เกิดความสวยงามครับ วิจิตรการตามากครับ นี่ครับคือภูมิปัญญานะครับคิดค้นเอง อันนี้ทราบว่าไม่ได้มีแบบมีอะไรใช่ไหมสร้างจากจินตนาการของ
ไม่มี
หลวงพ่อใช่ไหมที่บอกมากับช่างผสมกันเนาะ
ครับ
ทำกันมาฮะโอ้ลวดลายสวยงามมากครับเนี่ย ตรงจุดนี้ใช้เวลาปั้นมากี่วันแล้วฮะ
วันนี้วันที่3ครับ
วันนี้วันที่3โอ้3 วันเสร็จเลยฮะ เป็นช่างบอกเมื่อกู้ว่าวันนี้ก็เสร็จแล้วฮะ หลังจากนี้ก็จะลงสีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้สวยงามมากครับเนี่ยเราได้มาเห็น การปั้น สดๆเลยนะตอนนี้ สวยงามมากครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วมีโอกาสจะมา ถ่ายรูปที่จุดนี้อีกครั้งนะว่าสวยงามขนาดไหนนะฮะ ขอบคุณมากครับที่ให้ข้อมูลนะครับ เนี่ย โอ้สวยงามมากครับ ไม่นึกว่าช่าง ทีมงานสองท่านนะฮะจะสร้างสรรค์ผลงานได้ระดับนี้ฮะ สุดยิ่งใหญ่ตระการตามากครับ มีโอกาสก็มาเที่ยวชมกันนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ที่วัดไตรสามัคคีอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ที่ยินเสียงเหมือนฟ้าคำรามนั้นไม่ใช่อะไรนะครับ เป็นเสียงฆ้องใหญ่นะครับฆ้องใหญ่ที่คนมา ทำบุญแล้วก็จะมาตีฆ้องกันนะเชื่อกันว่าจะทำให้ชื่อเสียงโด่งดัง มีเกียรติยศมีโชคมีลาภนะครับ ครับบริเวณนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะเป็นที่ยืนยันว่ามาถึงแล้วนะครับ วัดไตรสามัคคีเกาะนาคเมืองบาดาลอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งเส้นทางเข้ามาก็เป็นถนนลาดยางนะครับ เข้ามาไม่ไกลจากสี่แยก อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ ทุกวันนี้ก็การเดินทางสะดวกแล้วครับ มาไม่ถูกก็ Google Map เลยครับ ปักหมุดมาที่วัดไตรสามัคคีนะครับ เส้นทางก็จะนำท่านมาสู่ วัดไตรสามัคคีฮะเกาะนาคเมืองบาดาลแห่งนี้นะครับ ครับนี่บริเวณนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของฆ้องใหญ่นะครับ หรือว่าฆ้องยักษ์นะฮะ ที่ หลายท่านมาแล้วก็จะต้องมาพากันมาตีฆ้องใบนี้นะครับ เสียงก็จะดังเหมือนกับฟ้าคำรามนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นลานให้ นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันนะครับ ซึ่งวันนี้แดดจัดนะฮะ แดดร้อนมากนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมจุดอื่นๆกันนะครับ ก็จะเป็นลานพญานาคนะครับ เสียงเนี้ยก็คือเสียงฆ้องนะครับ ไม่ใช่เสียงฟ้าร้องนะครับ นี่ครับบริเวณลานพญานาคครับ สวยงามมากครับ ซึ่งวันนี้ก็ เป็นวันธรรมดานะครับ นักท่องเที่ยวก็เลย บางตา นะครับ บริเวณทางเข้าก็จะเป็นสะพานนะครับ สะพานซึ่งขอบสองข้างทางก็จะเป็นน้ำพุ สวยงามครับ ตรงจุดนี้นะครับ ปากทางเข้าก็จะมีที่ป้ายบอกว่าทำบุญโยนเหรียญพระอุปคุตนะครับ นี่ครับ ภายใน สระน้ำนะครับ ก็จะมี เหมือนหมอกควันนะครับ สวยงามมาก ตรงจุดนี้ก็จะเป็นพระอุปคุตนะครับ ในบ่อน้ำซึ่งมี ควันเหมือนหมอกควันนะครับ ก็จะมีองค์พญานาค อยู่กลางสระน้ำนะครับ สวยงามครับ บริเวณนี้นะครับ นักท่องเที่ยวก็จะมาทำบุญโดยการ โยนเหรียญให้เข้าบาตรนะครับ ซึ่งเป็นความเชื่อนะครับว่า หากโยนเหรียญเข้าบาตรได้ก็ จะมีโชคมีลาภนะครับ แต่ไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ถือว่าได้ทำบุญนะครับ
กายโยนดิ กายสาธุก่อน จับเหรียญแล้วก็สาธุก่อน โยนแรงๆเลยโยนให้ถึงพระเขียวขาวเลย แรง
ครับก็เดี๋ยวผมจะลองอธิษฐานดูนะครับว่าจะโยนเหรียญนี้ ใส่บาตรได้ หรือไม่นะครับ มาดูด้วยกันนะครับ ลุ้นขอพรด้วยกันนะครับ อ๋อไม่ถึงนะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าที่ไม่ถนัดนะว่าโยนมือซ้าย ส่วนมือขวาถือกล้องอยู่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าได้ทำบุญร่วมกันนะครับ
ยังไงเกือบเข้า
ครับเดี๋ยวเราไปชมจุดอื่นๆด้วยกันนะครับ เพราะว่าวันนี้แดดร้อนเหลือเกินนะครับ ต้องรีบเดินหน่อย ตรงนี้ น่าจะเป็น ทางขึ้นไปสู่ ลานพญานาคด้านบนนะครับนี่ฮะจะมีเศียรพญานาคสองตนนะครับ มาอยู่ข้างประตูนะครับ โอ้ตรงนี้สวยงามมากครับ นี่ครับน่าจะเป็นจุดไฮไลท์จุดถ่ายรูป ที่หลายคนมาแล้วต้องมาจุดนี้นะ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาดูสิ่งหนึ่งครับ ที่ผมสังเกตเห็น ก็คือจะมี เหรียญนะเป็นคาดว่าน่าจะเป็นเหรียญ25 สตางค์ฮะ หรือไม่ก็50 สตางค์ฮะเหรียญเล็กๆนะฮะ เพราะว่าถ้าใหญ่กว่านี้คงจะไม่สามารถเสียบเข้าไปซอกเกล็ดได้ คาดว่าน่าจะเป็นการมา ขอพรกับองค์พญานาคนะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ นี่ครับ จะสังเกตเห็นมีอยู่มากมายฮะตามจุดต่างๆนะขององค์พญานาคบริเวณเกาะ พญานาคแห่งนี้นะครับนี่ฮะ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะสังเกตเห็นมีเหรียญบาท นะครับเหรียญ1 บาทมาแซม นอกนั้นก็จะเป็นเหรียญ50 สตางค์กับเหรียญ25 สตางค์ครับจะเป็นส่วนมากเลยนะ ด้านนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ ปาง ประทานพรยืนนะแล้วก็เป็นปาง ไม่ทราบว่าเป็นปางอะไรท่านไหนรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกนะ เหมือนกับเป็นปางธุดงค์อะไรเงี้ยฮะ แต่น่าจะมีชื่อเรียกเฉพาะนะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับหากเรียกไม่ถูกนะครับ ตอนนี้ บนเกาะก็เดินวนๆกันอยู่เนี่ยฮะเสร็จแล้วก็ออกมาที่บริเวณจุด ลานคลองใหญ่นะ นี่ครับ วันนี้คนไม่เยอะฮะ แต่ว่าแดดร้อนจัดมาก
น้องบ่เห็นเด้อน้องยายไปเลย
แม่บ่เห็นหยังเลยนะ แม่ไปเลย ตัวไทยอยู่ ว่าจะขอผู้คนไทย
ตัว ของพญานาคตัว
แต่ว่าบ่เห็น
จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ ผู้ศรัทธานะครับ ก็มากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภกันนะครับ ก็จะเป็นรูปปั้นของท้าวเวสสุวรรณกายมนุษย์นะครับ นี่ครับ ส่วนด้านนอกก็จะเป็น องค์ ท้าวเทพสุวรรณครับ อีกกายหนึ่งนะครับ ซึ่งก็มี ผู้ศรัทธานะครับ มากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภกันนะครับ ที่บริเวณจุดนี้นะครับ บริเวณด้านนี้นะครับก็จะเป็น ทางเข้าโบสถ์นะครับ ซึ่งก็จะมีองค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมด้านในด้วยกันนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือ ภายในโบสถ์ที่ ผมพาท่านผู้ชมเข้ามาชมภายในด้วยกันนะครับ ก็จะ เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปสีขาวองค์ใหญ่นะครับ ล้อมด้วย องค์พญานาค สองตนนะครับ สีขาวแล้วก็ประดับด้วยแสงสีสวยงามมากครับ หากท่านมีโอกาสได้ผ่านมาที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ไม่ควรพลาดมาแวะมาเที่ยวชม พร้อมกับ กราบนมัสการทำบุญกับ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่นี้นะครับ พร้อมกับเที่ยวชม เกาะนาควังบาดาลนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าวัดนะครับ ก็ตามที่ผมพาทุกท่านได้เที่ยวชม เมื่อตอนเข้ามานะครับ ก็ มีความสวยงามวิจิตรการตา นะครับ พร้อมกับได้ ทำบุญไปด้วยนะครับ ทุกท่านนะครับ นี่ฮะ ชมพระพุทธรูปนะครับ พร้อมกับ คาถาที่ท่านจะมากราบบูชาขอพรนะครับ ทุกจุดทุกมุมนะครับ ใส่ใจในความ มีจุดที่น่าสนใจนะครับ มากมายฮะมีป้ายบอกมีคำขวัญนะครับ เหนื่อยก็พักหนักก็วางว่างก็เที่ยวอย่าไปซีเรียสกับชีวิต นะครับ อย่างนั้นเราก็ปะเที่ยวกัน จุดนี้ครับ เป็นจุด ดูแล้ว สวยงามฮะ ถึงแม้จะเป็นจุดเล็กๆที่เป็นปากทางเข้าห้องน้ำก็ตามนะครับนี่ฮะ ประดับประดาด้วยดอกไม้ บรรยากาศเหมือนกับ ดอกไม้ ต่างประเทศนะฮะที่เป็นพวงระยะห้อยลงมาฮะ ตรงนี้เป็นจุดมาห้องน้ำที่ซึ่งกำลังอยู่ในระหว่างการปรับปรุงก่อสร้างอยู่ยังไม่เสร็จนะฮะ แต่ก็สวยงามฮะดูแล้วสบายตา ท่านมาเราดีใจท่านกลับไปก็หวังว่าท่านจะกลับมาอีกนะครับนี่คือป้ายทางออก จากวัด ไตรสามัคคีนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาเที่ยวชม ได้อย่าง ทุกจุดนะครับ ครบแล้วนะครับ ก็มีโอกาสแล้วเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวยัง สถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับเท่าที่เราจะสามารถพาท่านผู้ชมไปเที่ยวชมได้ แล้วก็จะเก็บภาพสวยๆนำ เรื่องราวต่างๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับยังไงก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดติดตามเพจ ปะเที่ยวกันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้เที่ยวชมไปกับเรานะครับกับสถานที่ท่องเที่ยว สวยๆ มากมายทั่วประเทศไทยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ